พี่น้องครับมื้อนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเอางัวหนาเลี้ยงเด้อครับพี่น้องครับราคาเกษตรกรจับต้องได้เริ่มต้นเบาๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมนัสฟาร์มนะครับเด้อเพิ่นมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนี่หลายเลยเนาะครับโดยเฉพาะงัวท้อง งัวแม่ลูกซื้อ2ได้3กะมีให้กะถือว่าอายุนี่น่าจะ2คู่นะครับเนาะมันเลยเอาเห็นงัวน้อยๆอยู่นี่เดี๋ยวเพิ่นสิเปิดเท่าใดเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกัน พิกัดอยู่ที่บ้านเล่าโง่งตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเอาใครอยากได้งัวเข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญชู Channel แน่ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปทักทายกับทางมนัสครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ครับพอกันนี่เลยเนาะครับเนาะคลิปนี้หางหายไปโดนเนาะพี่เนาะ
ครั่บ ครับ
ครับคลิปนี้ก็มาคือเก่าแล้วครับหางัวมาให้พี่น้องให้ได้เลือกได้ชมคือเก่านะครับ สิเป็นงัวท้องงัวแม่สาวงัว แม่ลูกนะครับซื้อ2ได้3ก็มีครับพี่ ครับ ช่องทางการติดต่อเนาะพี่เนาะ
ครับ
เบอร์โทรกับ0653256642ครับผม ID ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละครับอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook นะครับมนัสฟาร์มครับผม
นี่นะครับ ไปอยากได้ก็โทรเบอร์อยู่หน้าจอนี่ครับ
ครับผม
มันอาจจะเริ่มตัวไหนครับ
เอาแม่สาวนี่พี่
เอาจากงัวสาวก่อนนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เริ่มต้นจากงัวสาวนะครับเด้อตัวนี้ก็เป็นงัวสาวที่ตัวใหญ่เติบแล้วล่ะพี่น้องครับเลี้ยงอีกบ่โดนก็น่าจะได้ทับได้ผสมแล้ว
เป็นเริ่มเป็นสาวแล้วล่ะครับพี่
รวมเป็นสัตว์แล้วงัวอายุปีเท่าไหร่พี่
ปีประมาณปีถึง8 เดือนนี่ครับปี6 เดือน8 เดือนนี่แหละ
ประมาณปีครึ่งนี่มั้ง
ครับ
นี่สูงเท่าไหร่กันมาตัวนี้
ก็เบียดเบียด140อยู่ตรงพี่
ใส่ประมาณ140เด้อครับพี่น้องครับ
ครับบวกลบแล้วครับ
เป็นแดงโบดนะครับพี่น้องครับเอางัวสาว นะครับ ตัวนี้วันนัดเปิดเท่าไหร่
17,500ครับพี่
ตัวนี้17,500ตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องเดี๋ยวผมติไล่ขึ้นไปทางเทิงไห้นะครับเนาะ นะเดินไปเป็นงัวโบดนะครับเอาเดินลูกเดินนี่งัวโบดแบบจะเต็มนะครับเนาะ นี่เบื้องท่าเพิ่นยก นะครับเอายางขึ้นมาลูก นี่เบื้องมุมนี่นะครับเนาะเราให้มันดึงขึ้นไปทางเทิงไห้เอาไป จะได้เห็นท่ายืนนี่จึงให้มันเห็นว่าตัวจริงมันตัวใหญ่นะครับแล้วมื้อนี้ราคา17,000นี่โอเคปล่อยเลยครับบัดนี้นี่ เพิ่งท่าเดินท่ายางกะบ่น่าจะมีตำหนิหยังหรอกครับผม งัวท่ากลมกับท่ายืนมันก็สิต่างกันอยู่ที่พี่น้อง นี่17,000ผู้ใดอยากได้ต่อเอาเด้อครับพี่น้องครับ EP นั้นน่าจะเป็น EP ที่97แล้วเด้อพี่น้องครับถ้าจำบ่ผิดเนาะ นี่หน้าตาเอาเบิ่งชัดๆนะครับ อยู่นี่ประกันหายห่วงเนาะมานัดเนาะ
แม่นครับผมพี่คือเก่าแล้วครับผม
ประกันตำนี้ให้ทุกขอกทุกคลิปทุกฟาร์มนะครับที่ผมไปถ่ายให้นะครับ
อันนี้เขาส่งฟรีทั่วอีสานนะครับแต่ว่า รถบ่ได้หลายนะพี่
โอ้ไอ
<laughs> บ่ได้ห้องพันหลาย
เปิดส่งพี่ทัวอีสาน
แม่นครับผม
สิเปิดส่งพี่ทัวอีสานสู่โตบ่
แม่นครับผม
อันนี้คือส่งพี่ทัวอีสานทั้งคลิปด้วยพี่น้องครับแต่ว่าอาจจะลดบ่ได้หลายกันอยู่ใกล้อยู่ไกลกะ
แม่นครับ
เพื่อกันที่คิดตามนั่นแหละพี่น้องครับเอ้า17,000พ่อเอาบ่เบิ่งท่าเพิ่นยืนนะครับเนาะนี่ นี่ ตำหนิไม่มีนะครับผู้ใดหางัวสาวไก่ผสมกับตัวนี้แหละครับผม นี่ เอาตัวที่สองมันตัวไหนครับ
เอานี่ครับแม่สาวหนังหนาๆนี่ครับพี่
โอ้ ตัวต่อไปกะ
สาวน้อยหนังหนาดีนี่ครับ
เอางัวสาวก่อนนะครับหนังหนา อันนี้จะออกเป็นสี มุมหมกตาลนะครับเนาะ
ครับ
นี่ ตัวนี้ปีไปนี่
ปีกับเดือนหนึ่งครับ
ปีก็อีกเดือนหนึ่งนะพี่น้องว่าประมาณ 13 เดือน
13 เดือน
ตัวนี้ก็สูง135น่าจะได้เด้อครับเด้อ
ครับผม
โดยประมาณนะครับ นี่ปีก็อีกเดือนหนึ่งอันนี้ลูกพ่อใดครับพนัท
ตัวนี้บ่หูจักพอครับพี่
อันนี้บ่หูจักพ่อเด้อครับเด้อ
ครับผม
ขนาดทางคุณออกไปนี่เด้อเอาหางใหญ่หนังหนาดีดอกครับผม อ่ะนี่เบื้องทางไทยนะครับเนาะอย่าเฝ้าคันลูกยามถ่ายคลิป
เดิน
โอเคนะครับ ตัวนี้มันนัดเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เอา 20,500ครับพี่
ตัวนี้20,000กับอีก500เด้อครับพี่น้องครับ20,000กับอีก500นี่หนังหนาดีอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
แต่ที่ผ้าเบิ้งเล็บครับพี่น้อง
โค่นหางบักงี้ครับ
นี่เล็บไม่มีปัญหานะครับเด้อผู้ใดเบิ้งไม่ชัดแคปไว้แล้วก็ซูมเบิ้งอีกนะครับแต่ที่ผ้าเบิ้งทางไทยนะครับ
ครับ
เป็นงัวที่โอ้คนหางง่ายดีตัวละพี่น้องครับ
ครับผม
เครื่องก็เกือบบ่เต็มพุ่นละพี่น้องนี่
ครับ
นี่นะครับ อ่ะนี่ ด้านขวาบ่มีปานนะครับด้านซ้ายมีปานนิดนึงแต่ว่าได้ หนังหนานะครับเนาะ
ครับผม
กะลึกดีอยู่ดอกครับผม ผู้ใดหางัวสาวอยู่อันนี้ต่อรองได้อันนี้เปิดไปส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเด้อ อ่ะนี่เบิ่งไทยย่างนะครับ ตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องครับเอาเลือกเอา หางัวสาว ก็มีให้2ตัวนะครับเนาะอาจจะมีอีกนะครับมันหลายตัวอยู่ทั้งหมดเมื่อในใจนะครับ เอาตัวนี้แหละ เอาเบอร์3มันเอาตัวใด
เอาแม่ท้องนี่ครับพี่
ต่อไปสิเขาสู้หมดแม่ท้อง มาท้องตัวเท่าบดนี่บ่
แม่นครับผม
ตัวนี้เท่าบด อันนี้ท้องจักเดือนเหรอครับ
ท้อง5 เดือนครับผม
อันนี้ท้องได้ประมาณ5 เดือนนะครับเด้องวสดดีอยู่เด้อพี่น้องเธอนี่
ครับ สดครับลูกแรกครับได้ลูกสองนี่แหละครับ
อ่ะน่าจะลูกสองแมันบ่
ครับผม
แต่ว่างวสดค่าครับพี่น้องนึกว่าลูกแรกพุ่นละเบิ่งเขาปีหน่อยๆนึงสูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม 140อยู่ดอกพี่
140อันนี้ท้องกับพ่อใด
ท้องกับซิโก้ครับ
ซิโก้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้มนัดเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา21,500ครับพี่
อันนี้21,500เอาผู้หางัวท้องกับต่อเอาพี่น้องครับ
ครับผม
นี่
ตัวนี้มาเอาเองบ่หอด20,000หรอกครับพี่
สอง อันนี้ ขันเมาเอาเองหรือออกขับรถเองนี่บ่ถึง20,000ดอกพี่น้องครับเมาเองเอารถมาแก้วบ่ถึง20,000ดอกหมื่นกว่าก็ขายนะครับเนาะ
แม่นครับผม ครับผม
นี่ นี่ที่เพิ่นเปิดไว้เพื่อต่อเด้อครับเด้อเพื่อ ผู้อยู่ทางไกลๆอีหลีนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่เด้อ เอายางออมให้เบิ่งนะครับบ่มีตำหนิหรอกครับผม โอ้หัวสุดแห้งพี่น้องครับตัวนี้
หูครับตัวนี้
ผู้ใดมักบวชจัดๆแล้วก็หู้พ่อมาสั่นพี่น้องเอาทกขาลูกอันทกขาเป็นเสียกเลยได้พี่น้องครับนี่
จับได้ไปได้หมดครับ
เดินมาลูกนะจับได้บายได้เบิ่งทาเพิ่นยืนเพิ่นยกบ่นี่ นี่โอเค อ่ะ นะครับ นี่เบื้องท้ายยืนชัดๆแบบนี้ มันนับเป็นสูง175พุ่นได้พี่น้องครับ เดี๋ยวเอา3เบอร์ละนะครับตำนี้หายห่วงครับมักสีใดเลือกเอา <coughs> ให้บานมันสุสีพุ่นละมีแม่ลูกดำน้ำเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดมักสายดำนี่ตัวนี้นาเลี้ยงครับในราคาเบาๆเลยล่ะ 20,000 นิดๆรถมาแก้วของพอถึง 20,000 ซ้ำ ตัวเบอร์ที่4ครับผม
เบอร์ที่สี่เอาเป็น
เอาตัวใหญ่ๆนี่ปะ
แม่ทองขึ้นนะพี่ท่านนี่
ฮะ
แม่ทองครับ
เอามีแม่ท้องอีกเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมูใหญ่ๆนี่ยังเมืองกันนะครับเนาะท้องบ่ท้องหรือเป็นแม่ลูกนะครับ นี่ เอาคือกันแต่กับตัวเมื่อกี้คนละตัวเด้อพี่น้องเด้อ
คนละตัวครับ
เบอร์3อันนี้เบอร์4นะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์4กับลึกๆเป็นงัว บดๆนะครับพี่น้องครับ บดแบบจัดเต็มคือกันตัวนี้ท้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ท้องได้3 เดือนครับผม
3 เดือนก็พอเลยครับ
ตัวนี้ผสมโตครับพี่
อันนี้ท้องกับคมโตเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
3 เดือนแล้วอันนี้ลูกที่ไหนครับนี่
ลูกสองในท้องครับผม
ลูกที่2ในท้องนะครับเนาะ
ครับ
ยกคูไปเลยผู้ใดมักเท่าบดกับตัวเมื่อกี้
ครับผม
สูงเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ร้อยเบียด104เนาะพี่เนาะ 35 บวกบวกคนละครับ
3 35 บวกๆนะครับพี่น้องครับ ใส่ไก่เคียงกันกับตัวเมื่อกี้เด้
ครับผม
ตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
19,000ครับผม
ตัวนี้ 19,000ครับพี่น้องครับเอานี่แหละ 19,000นะครับเดี๋ยวมาสู้สิผ้ายางเบิ้ง อ้อมๆนะครับเนาะ นี่เบิ้งเอาขอบหูดำหน้าดำแข้งขาดำนะครับเนาะ แข้งขาดำ เบิ้ง ด้านซ้ายเบิ้งการทกขาเก่าขาบ่ทกบ่ถอนนะครับ นี่เบิ้งเอามุมนี้ ดูหลายๆมุมกะหางยาวดีดอกครับผม ทางนี้ยางไปลูก นี่ นะครับ อย่างไรก็มาครับพี่น้องครับ 19,000นะครับ ยืนนิ่งแล้ว นี่เบิ่งเอานะครับ
เพิร์ดเตือนเราลูกเตือนกล่องนะ
ตื่นกล่องซื่อๆดอกพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปครับเบอร์ที่ 5ครับผม
ตัวต่อไปเบิร์ดหัวทองเคลื่อนพี่
เบอร์ที่5โอ้ตัวนี้งอถมบอกใหญ่เลยล่ะ
ใส่ง่ายๆ 150เลยครับนี่
เดี๋ยวตัวนี้150ตัวใหญ่คักๆพี่น้องครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยเดี๋ยวจะหาเบิ้งมุมทางนี้ให้นะครับเนาะ โอเค
ตัวนี้ทองสองครับพี่
ตัวนี้เป็นลูกที่2ท้องจักเดือนแล้ว
ทอง6 เดือนครับผมกับ ช็อกโกแลตครับ
ท้อง6 เดือนกับช็อกโกแลตนะครับเด้อ
ครับผม
นี่ ขนาดทั้งหมดลูกโอเคท้อง6 เดือนช็อกโกแลตสูง150กว่าเด้อครับตัวยาวๆ
ครับ
ตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้27,500ครับผม
27,500นะครับเอาพัวหางพ่วงหางเบิ่งเอามุมนี้ความสมส่วนเบิ่งมุมนี้เราสิพาเบิ่งทางหน้าครับบัดนี้ นี่ นะครับ อยากได้ง้อใหญ่กับตัวนี้ครับพี่น้องง้อทอง
ตัวนี้ ตำหนิไม่มีนะครับมีแต่เชือกกินดังนะพี่เท่านั้นแหละครับ
ตำหนิพวกขาทกขาถอนมันมีเสือกินดังนิดนึงนะครับ
ครับผม ทั้งไงทั้งเงาครับทั้งสดครับ
นี่ ถึงใหญ่แล้วก็ยาวแล้วก็สดนะครับเลือกเอา นี่พาเบิ่ง ทางไทยอีกที่หนึ่ง ผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะตัวนี้ได้ละ นี่
ยางลงยางแล้ว
นั่นเป็นเฟียกแล้วทกขาได้แล้วพี่น้องครับ นี่ นี่ อ่ะเบิ่งเอา27,500นะครับต่อเอาอีกพี่น้องครับอันนี้คือราคาส่งฟรีทั่วอีสานนะครับตัวนี้บอกใหญ่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี้นะครับเนาะ
ครับผม
นี่หลังตรงๆเลยล่ะครับผม ดูเอาต่อไปครับผม
ต่อไปเอาแม่สาวพี่หรือแม่สาวสองตัวข้างหลัง
สาวเอาตัวแดงก่อนเอาตัวแดงก่อนนะครับตัวนี้งัวสาวซิ่งๆเลยเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับเอาตัวแดงก้อนก็ได้ครับนี่ ครับผม ครับ
แดงเข้มบักคักเลย นะครับ นี่ มันเพิ่งมาจะเปิดไว้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็สาวตัวงามดีอยู่พี่น้องสดดี
ครับผม
ไอ้น้องจะเดือนแล้ว
ตัวนี้ งัวสิ2 ปีนี่แหละพี่
งัวประมาณ2 ปีนะครับทับไปครับมัน
อันทับไว้แล้วครับผมทับไข่ตุ๋นไว้ครับ
ทับไข่ตุ๋นอยู่ในฟาร์มนี่เด้อพี่น้องครับ
แม่นครับผมเอาไปรุ่นเอาครับผม
นี่เอาไปรุ่นเอานี่หน้าตานะครับเนาะ
สมได้3 มือแล้วพี่
ทับได้3 มือแล้วพี่น้อง
ครับผม
ทับกับไข่ตุ๋นอยู่ในคอกในฟาร์มเพิ่นนี่แหละครับผมสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ 140 บวกอยู่ดอกพี่
143ถึง145น่าจะได้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้นัดเปิดเท่าไหร่
21,000ครับผม21,000 บาทครับผม
21,000นะครับพี่น้องครับ
ครับ
21,000นะครับเนาะนี่ ผู้ใดมักงัวแดงสดๆนะครับเนาะ ก็ตัวนี้ได้แหละครับพี่น้องอ่ะ ให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับ ให้เบิ่งท่าก้าวขา ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับ นี่เดี๋ยวที่เบิ่งทางซ้ายอีก ที่หนึ่งนะครับ นี่เล็บบ่มีปัญหาได้อพี่น้องเด้อ เล็บไม่มีปัญหานะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราผมมุมนี้กันพี่น้อง อ่ะ นี่แหละครับเอา21,000เลือกเอาต่อไปก็จะเป็นว่าสาวอีกตัวหนึ่งตัวหน้าหนานะครับ
แม่นครับผม
ตัวนี้นี่ย่างหนาครับผม
ครับ
ตัวนี้นี่น้องเขาจักเดือนครับ
ตัวนี้ได้ประมาณ14-15 เดือนมั้งพี่
14-15 เดือนตัวย่างหนาด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ135 บวกครับพี่
135บวกด้วยพี่น้องครับ
ครับ
14-15 เดือนนะครับเนาะ
หนังหนาดีครับ
ย่างหนาหนังหนาเดี๋ยวสิให้เบิ้ง <coughs> หางนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่คุณหางเครื่องอมตะวาได้หนานะครับเนาะ เอาเบิ้งแผ่นหลังนะครับ แผ่นหลังเบิ้งด้านซ้าย
ตำหนิอย่างอื่นบ่มีเลยพี่มีแต่หูเพิ่นน้อยหนึ่งครับนี่นั่นล่ะ
อ่ะตำหนิบ่มีนะครับเนาะก็จะมีหูด้านขวานิดนึงนี่แหละลูก
สิแม่นห้อยไฟใหม่ซะได้บ่ครับตาน้อยพุ่นล่ะ
ห้อยอย่างบุพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อ ยืนดีๆก็ลูกอย่าเฝ้าขันเถอะเดี๋ยวเด้อใจละ <coughs> นี่เดี๋ยวเด้อผมจะถามให้มันยืนดีๆก็จะถามราคาให้ ตัวนี้นัดเปิดที่เท่าไหร่
19,000ครับผม
ตัวนี้19,000เด้อพี่น้องครับนี่แหละงวหมื่นกว่าบาทเอาต่ออีกอันนี้ราคานี่ส่งให้พี่ทั่วอีสานนะครับเด้อ ต่อเอา19,000 หูเชียงๆนึงดอกพี่น้องครับ
เชื่องเชื่องครับ แม่นครับ
นี่
หูเพิ่นก็สิเป็นห้อยไฟใหม่ล่ะพี่ตาน้อยนี่
ตัวนี้หนังหนานะครับเด้อ
นี่ครับ
ด้านขวานี่นะครับพี่น้องนิดเดียวนะครับเนาะ อ่ะ นี่ เลือกเอาหลังเป๊ะๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับ
แม่ลูกครับพี่
ต่อไปเป็นแม่ลูกด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาก่อนนะครับเนาะ
ไปหาแม่ลูกไป
มาหาแม่เร็ว ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อลูกแข้งขาใหญ่ยาวคัก โอ้แม่มันตัวใหญ่ตัวนี้พี่น้อง นี่ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณ4 เดือนพี่ 3-4 เดือนนี่แหละ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ครับผม
ลูกประมาณ 3-4 เดือนนะครับเป็นง้อลูกแรกเด้อพี่น้องครับเบิ่งแล้ว
ครับผมแม่นครับ
ลูก 3-4 เดือนแม่สูงเท่าไหร่มานัดนี่
แม่ก็150อยู่ดอกพี่
อันนี้150ได้เด้อครับ150บวกพุ่นละตัวแม่เพิ่นเป็นง้อลูกแรก
ครับผม แม่มันก็ผสมไข่ตุ๋นไว้ให้กันครับ
3 แม่นี่ทับไข่ตุ๋นอยู่ฟาร์มนี่เด้อ
ครับ เอาไปรุ่นเอาพี่
เอาไปรุ่นเอาเดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกนะครับเนาะ นี่ ลูกตัวใหญ่ดีที่ 3-4 เดือนนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ โครงสร้างใหญ่ดีนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเดินอ้อมให้ดูนะครับ นี่ นี่นะครับคู่นี้มานัดเปิดเท่าไหร่
29,000ครับพี่
คู่นี้29,000ได้บักใหญ่เลยล่ะพี่น้องครับงวดลูกตัวแม่พร้อมแม่ได้สดพร้อมนะครับเนาะ29,000นะครับเบิ่งเอา29,000นะครับ
มาเอาเองลดได้หลายคือเก่าหรอครับ
เมาเองรถได้หลายเลยครับพี่น้องพี่น้องเห็นลูกชัดบ่
ตัวนี้
นี่นะครับ29,000ได้แม่บักใหญ่เลยนะครับเด้อ
แต่ว่ามันไก่บ่อยากให้ลูกกินนมหรือได้ล่ะพี่ก็คืออยู่บ่
เนาะ นี่มันสิไปเป็นอะไรไม่อยากให้ลูกกินนมหรอพี่น้อง
ครับผม
อ่ะ นี่นะครับอ่ะ ลูกตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องเห็นชัดบ่ อ่ะคุ้มเลยล่ะพี่น้องครับเปิดไป29,000นี่ เดี๋ยวเอาเบิ่งมุมนี้ก็ได้ ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกคือกันครับพี่
เป็นแม่ลูกคือกันเด้อครับพี่น้องแม่ลูกอีกหลายคู่เด้อครับเด้อ2ได้3ก็มีให้อยู่
แม่ลูกอีก3 คู่ครับ
นะครับ แม่ลูกอีก3คู่ผุนพี่น้อง มาเบิ่งเอานะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาให้นะครับเนาะ
ไปหาแม่ลูกไป
นี่นะครับเดี๋ยวให้บรรนัดไล่มาให้นะครับพี่น้องครับ อู้
ไปขึ้นไปหาแม่ไปเพิ่น
นะครับ คมใหญ่ไปสุดท้ายก็ได้พี่น้อง
ไปเพิ่น
เดี๋ยวให้เพิ่นไล่มามาดอกมามามา มาหาแม่เร็ว
ไป
เป็นลูกตัวผู้นะครับพี่น้องแต่ว่าหนาดี นะครับ ได้เพิ่นไล่มาให้
ตัวนี้ซื้อ2ได้3ครับพี่
อันนี้แม่ท้องแล้วนะครับ
ครับ
อยากแยก
ลูกเป็นลูกช็อกโกแลตนะครับ
ลูกช็อกโกแลตจักเดือนแล้วครับ
ลูกได้ประมาณ4 เดือนพี่
ลูก4 เดือนลูกช็อกโกแลตย่างแดงเข้มนี่แหละพี่น้อง
ครับผม
ลูกของช็อกโกแลตเด้อครับเด้อ
ครับ
ทั้งคุณลูกไป เดี๋ยวเด้อ
ไปหาแม่ไปหาแม่
4 เดือนนะครับเนาะแม่ท้องกับพ่อใดท้องจักเดือนแล้ว
แม่ท้องกับสติงเล่ครับ
แม่ท้องสติงเล่เด้อครับ
ได้ 2 เดือนกว่าครับพี่
2 เดือนกว่า แม่ก็140กว่าเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะนี่นะครับ นี่เอา ลูกนี่ หนาดีแดงดีนะครับเนาะ แม่ก็ท้องเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวผมจับนี่ให้เพิ่นกินหญ้า
เดี๋ยวผมหามุมไทยกันพี่น้องเพองวดกับอยู่ทั้งหม่องยืนผมนี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ ผมเลยถ้าได้มีมุมปันใด
เอาพี่ลงมา
มาลูกมา
ไป
นี่
มาลงมา
ไปลูกไปหาแม่เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่แม่กัน เดี๋ยวที่ถามราคาให้นะครับเนาะ อ่ะ คุณในนัดเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เอา20,000 8,500 บาทครับ
28,500อันนี้คือซื้อ2ได้3เด้อพี่น้องครับ
แม่นครับผม
นี่เด้อโตนี่ยืนดีๆล่ะ28,500เอาเบิ่งแม่ชัดๆบัดนี้เมื่อกี้เห็นชัดหางยาวดีอยู่นะครับ28,500คือซื้อ2ได้3นั่นแหละลูกช็อกโกแลตต้นหนาพุ่นล่ะ
ไปทางพุ่น
แม่ท้องพ่อได้ก่อ
ท้องกับสติงเล่ครับผม
ท้องกับสติงเล่นะครับเนาะนี่ลูกเพิ่น เบิ่งเอานะครับ เบิ่งหน้า หนังข้อหน้าหนานี่แหละครับผมให้ลูกแดงโบดดีนะครับเด้อให้ลูกหนังหนาดีเด้อล่ะตัวนี้28,500เบิ่งมุมนี่
แม่นครับ
เบิ่งอยากแยกนี่ถามเอาเด้อพี่น้องครับโทรมาถามเอา แม่เท่าใดลูกที่ใดมันน่ะลูกงัวตัวนี้
ลูกสองตัวนี้ครับลูกสามในท้องครับพี่
ลูกที่3ในท้องอ่ะ
ครับผม
จอดอ่ะ นี่นะครับลูกที่2ยังอยู่นี่ เบิ่งคู่ต่อไปครับ
ต่อไปเอาสายดำครับพี่สายมุ้งบักตันครับ
ต่อไปเป็น สายดำนะครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกแม่นะครับบัดนี้พี่น้อง
ครับ ตัวนี้สองรุ่นสามเพื่อนครับพี่นี่
<coughs> อันนี้2รุ่น3นะครับบางหัน2ได้
ครับ
3บัดนี้ไอ้ลูกโตแม่ นี่ ลูกจักเดือนละครับนี่
ลูกได้ประมาณ 3-4 เดือนครับพี่
3 ถึง 4 เดือนนะครับพี่น้อง
แม่ผสมในเดือนกว่าแล้วล่ะครับ
แม่ใส่ได้เดือนกว่าใส่พ่อไหนครับแม่เพิ่น
ใส่ผสมโตครับตัวนี้
ใส่ผสมโตนะครับเนาะ
ครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่ก็เดี๋ยวรถมันสิบ่140อยู่พี่
140 เบียดได้แล้วครับพี่น้องครับเอาลูกตัวแม่นะครับเด้อ
ครับผม เบียดนะครับ ครับผม
ลูกตัวแม่ เดี๋ยวราคาจึงฟังเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวผมจะถามราคาให้นะครับเอาแม่ลูกคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
21,000 บาทครับผม
21,000นะครับพี่น้อง
ครับ
21,000นะครับ
เอารถมาใส่กับบ่หอด20,000เครื่องแล้วพี่
เห็นบ่ ขันเอารถมาแกเอาพี่น้องเอารถหกล้อมารถพี่น้องหลายคู่อยู่ <laughs> ได้รถได้หลายพร้อมนะครับ
ครับ
ขันเอารถมันใส่เอาเนี่ยบ่ถึง20,000นะครับคู่นี่พี่น้อง
ครับผม กินหญ้าดีดีครับ
แม่เป็นอมตะวาลูกนี่เป็นโบดจัดเต็มนะครับเด้อ
บ่หีหญ้า ครับผม
กินหญ้าดีดีว่าซั่น เดี๋ยวได้ลองเบิ่งที่ละตัวเนาะนี่เบิ่งลูก นี่นะครับ21,000เป็นบ่กันนะ
21,000 บาทครับผม
21,000เด้อครับพี่น้องครับโอ้ได้คมใหญ่อยู่ดีล่ะ
ครับผม
อ่ะนี่แหละ นี่ อ่ะอยากได้มาเอาครับพี่น้องครับงัวแม่ลูก เดี๋ยวจะพาเบิ่งชุดต่อไปนะครับเนาะ ชุดต่อไปทั้งหลังผมนะครับได้จังเบิ่งกันเป็นแม่ลูกซื้อ2ได้3ลูกกับตัวใหญ่นะครับเนาะอ่ะเบิ่งแม่ตัวนี้นะครับเด้อ
ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว
ลูกอ่ะ
เอาเดียวข้าวเดียว
จังเบิ่งเอานะครับ นี่เดี๋ยวเด้อให้เพิ่นจัดเฮียงกันไปถ่ายให้เบิ่งไงนะครับ นี่เอา ตัวต่อไปเป็นปิดท้ายด้วยแม่ลูกซื้อ2ได้3คมใหญ่เด้อครับพี่น้อง คมนี่ลูกตันตันหนาๆพร้อมลูกตัวผู้ เอาตัวนี้ลูกจะเดือนลูกพอได้
ตัวนี้ลูกสีเขาประมาณปีหนึ่งละพี่9 เดือน 10 เดือนนี่แหละ
9 ถึง 10 เดือนลูก
แต่ผมรู้จักว่าพอไดครับ
บ่หัวพอได้เฮาก็เบิ่งผลงานเอาพี่น้องครับ
แมนครับผมเย็นดูเนาะ
โอเคอ่ะ
ดีๆเร็วๆ
นี่ นี่นะครับถ้าลูกก็สิสูง130กว่าๆแล้วล่ะ อ่ะวันนี้แม่ท้องพ่อไดครับ
แม่ทองกับช็อกโกแลตครับผม
แม่อ้างง่ายดีนะครับเนาะแม่ท้องกับช็อกโกแลตแม่สูงเท่าไหร่ครับ
7 เดือน แม่ก็อยู่ประมาณ
140กว่า
140บวกลบครับพี่
140บวกลบประธานพี่น้องครับ
ครับผมอ้างง่ายดีนะครับ
แม่อยู่ย่างอ้างนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาให้ลูกแดงดีนะครับเนาะ
จ่ายลูกเด็ดครับ
ถือว่าเป็นแม่ที่จ้ายลูกเด็ดอีกคู่หนึ่ง
ครับให้ลูกแดงทุกตัวด้วยพี่มุกก้อนกันเลย
นี่ นะครับเด้อเดี๋ยวจังเบิ้งราคาเด้อพี่น้องเดี๋ยวผม ย่างออมให้เบิ้งกัน นี่ แม่ตีสบายใส่140พี่น้องครับเอาหน้าตาลูกหน้าตาแม่เบิ้งเอา นะครับนี่ อันนี้คือซื้อ2ได้3ผู้ใดอยากแยกถามเอานะครับเนาะเบิ้งสาๆชัดๆไป คู่นี้นัดเปิดไว้ที่เท่าไหร่
คู่นี้เอา35,000 บาทครับพี่
35,000ซื้อ2ได้3เด้อพี่น้องครับ
ตกตัวละ หมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าไหร่พี่น้องครับเอา
ครับถ้าตีเป็น3ตัวถือตัวละบ่พอหมื่นครับพี่
เนาะ
ครับ
35,000พี่น้องครับ
อีก2 เดือน3 เดือนก็เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับ
เดี๋ยวเด้อ ตีจังไดก็คุ้ม35,000นี่
แม่นครับผม
นี่35,000ตีจังไดก็คุ้มนะครับเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งเอานะครับ บ่มีตำหนิเนาะ
ครับบ่มีครับพี่
ไม่มีตำหนิ เลือกเอาเบิ่งสัดๆเล็บ แต่ละตัวบ่มีปัญหานะครับเด้อเล็บพี่น้อง นี่นะครับ ก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะครับของมนัสฟาร์มนะครับ
แม่นครับพี่
อยากได้มาโทรอ่อยต่อเอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ